บทอาขยานบทหลักชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง แมวเหมียวแยกเขี้ยวยิงฟันของทัดประเรียนจากดอกสร้อยสุภาษิต แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างประเปรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา เคล้าแข้งเคล้าขาน่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง ค่ำค่ำซ้ำนั่งระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอย การอ่านทำนองเสนาะ แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างประเปรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา คาเราแข้งคาเราขาน่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง ค่ำค่ำซ้ำนั่งระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอ่ย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ให้เด็กๆท่องบทอาขยานแมวเหมียวแยกเขี้ยวยิงฟัน ตามคุณครูเพ็ญหลายๆรอบเลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ